You make me feel so.
เอาละ ก็ สวัสดีสวีดัสนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง กาสกโตเกมเมอร์นะคะทุกคนวันนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะไปดูกิจกรรมใหม่นะคะทุกคนก็คือแบบมีเยอะมากๆเลยนะทุกคนสำหรับวันนี้นะทุกคนงั้นเดี๋ยวผมเราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้เลยนะคะทุกคนก็จะเป็นกิจกรรม Booyah Day นะทุกคนเปิดให้แลกแล้วนะทุกคนก็มีร้านค้าพรีเมียมก็จะมีเป็นชุดตัวนี้ เราจะรีวิวทีละส่วนให้ดูนะ แล้วก็ skin รถค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะทุกคนแต่งตัวนะ นี่ค่ะก็จะเป็นเป็นนะ เนี่ยทุกคนก็จะเป็นทรงผมนะทุกคน นี่ก็จะเป็นเสื้อ มันก็ว่ามีเอฟเฟกต์ประกายไฟออกมาจากเสื้อด้วยนะทุกคน แล้วก็มีเป็นกางเกงค่ะตรงนี้ เดี๋ยวหาเสื้อ อย่างนี้นะทุกคน รองเท้าก็จะเป็นแบบสีเขียวนี้ จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะทุกคนแล้วก็ นี่เลยค่ะทุกคน เม็ดเอิมเป็น นั่นแหละค่ะ ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้ว นี่ค่ะทุกคนก็จะมีประมาณนี้ มีผ้าปิดปาก ตาราโอเคค่ะตรงนี้ แล้วก็มีท่านำค่ะก็คือถ้าเรามีท่านี้นะทุกคนก็คือเราจะสามารถพาเพื่อนๆในทีมเต้นไปได้ด้วยนะทุกคนท่าทางพิเศษค่ะ นี่ แอนิเมชันปรากฏตัวนะทุกคนเหมือนแบบว่าเวลาเราได้ เอ็ม วี พี หรือว่าเข้าทีมมานะทุกคนนี่ แล้วก็เนี่ยทุกคนมันจะเวลาเราใส่ชุดรอบบ้านนะเวลาเราใส่ชุดชุดได้ชุดเวลาเราใส่ชิ้นส่วนของชุดระดับตำนานอันนี้นะทุกคนเราก็จะเหมือนแบบว่า มีอยู่ที่ ที่เท้าเรานะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปดูสีกันเลยดีกว่านะทุกคนอันนี้ก็ เราจะมาเปลี่ยนสีเฉพาะทรงผมให้ดูนะทุกคนสีนี้ สีเหลืองก็ไม่ไม่ปรากฏแรงนะทุกคนส่วนสีฟ้าก็ต้องเป็นแรงแพทสีม่วงก็ต้องเป็นไดมอนด์สีแดงก็ต้องเป็นแรงแดงนะทุกคน ลองให้ดูทีละสีเลย แล้วก็แว่นบ้าง ตาบ้างทุกคน เสื้อบ้าง ให้แม่เป็นสีฟ้าหมดเลยนะ ต่อไปก็จะเป็นกางเกงนะทุกคน นี่ ก็สามารถเปลี่ยนสีได้ทั้งหมดสี่สีเลยนะทุกคน เท่ากับว่าเราเสียเป็นสี่พันกว่าเพชรนี่นะทุกคนก็แบบ ได้มาประมาณยี่สิบกว่าชิ้นนะทุกคน ถึงไหมทุกคน เปลี่ยนลวดชุดเลยก็จะเป็น ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ กิจกรรม Booyah Day ตัวนี้นะคน login รับตัวละครลีออนนะทุกคน แล้วก็ Booyah ชุดแมว ชุดก็เหมือนเดิมนะทุกคน ร้านค้าก็อย่าลืมมาแลกนะทุกคน ชุดผู้หญิงใช้หมด แปดสิบ โทเค็นนะทุกคน เพียงแค่ แปดสิบ โทเค็นเท่านั้นเอง แล้วก็ skin โรบิกฟุตนะทุกคน แล้วก็ top up สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะคะทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้เลย ประมาณนี้แล้วก็แอคหน่อยแอคหน่อย
Let's warm up.
แล้วก็มีอะไรอีก กำจัดศัตรูครบ สี่สิบห้า คนก็มารับระเบิดกันด้วยทุกคนยังจำกัดไม่ถึงเลยเนาะ ลงเล่นโดยใช้ลีออนนะคะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อืม นี่ค่ะทุกคนเติม top up แค่ เก้าสิบเก้า เพชรเอง เติมแค่ เก้าสิบเก้า เพชรเองทุกคน แล้วเราก็ได้รับเสื้อของลีออนไป เติมสามเก้าเก้าได้รับเป็นอันนี้ทุกคนเขาเรียกว่าอะไร ชิ้นส่วนความทรงจำลีออนนะทุกคนก็ นั่น แหละค่ะทุกคนก็
Let's warm up.
จัดเต็มมาทุกคนไหนๆก็ไหนๆแล้วอะ ก็แบบว่าของแบบนี้นะทุกคนพลาดไม่ได้จริงๆนะทุกคนทั้งชุดแล้วก็อะไรนะทุกคนนี่ กล่อง เอิ่ม พาหนะนะทุกคนนี่เลย เดี๋ยวจะไปขับให้ดูในโซฟีสไตล์นะคะทุกคน แต่เดี๋ยวค่อยไปนะทุกคนก็นี่เลยค่ะทุกคนตามเพื่อนกลับมานะทุกคนต้องเป็นคนที่ไม่ได้ออน เจ็ด เจ็ดวันอัพนะคะทุกคนถึงจะสามารถเชิญเพื่อนกลับมาได้นะคะทุกคนหรือว่าทุกคนจะเอา ไอ ดี เก่าๆที่ไม่ได้ออนนานแล้วก็ใส่ ยู ไอ ดี ตัวเองไปก็ได้นะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปดู skin รถในโซฟีสไตล์กันเลยดีกว่าค่ะ let's go อันนี้ค่ะทุกคนลุ้นรับเพชรหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเลยนะ ถ้าใครได้ก็เอามาสุ่มชุดระดับตำนานได้นะ งั้นเดี๋ยวเราไปดู skin รถกัน เลยดีกว่าเนาะ
Let's warm up.
ไปกัน นี่มาแล้ว ไป นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นทรงผมเนาะ นี่เราทุกคนก็จะเป็นทรงผมของ คลอบบาร์ไม่ใช่ของบูยาดีนะทุกคน มันก็จะรีบขี่แอร์บอร์ดไปเลยละกัน ไปไปไป บิ๊กฟุตมีคันเดียวด้วยนะทุกคน เกือบไม่ทัน นี่ค่ะทุกคน แล้วเราขี่ไปไกลๆผู้คนก่อนนะทุกคน แล้วเดี๋ยวจะลงจากรถมารีวิวนะ เนี่ยทุกคน นะ นี่ สวยพอสมควรเลยนะคะทุกคน นี่ เวลาขับก็จะเห็นแต่ด้านหลังใช่ไหม เอฟเฟกต์ก็เยอะอยู่นะทุกคน แล้วก็ไม่ได้เยอะมากนะทุกคน โอเคแล้วเนาะก็ เออทุกคน ตู้สุ่มกาชาห้าเหรียญอันนั้นนะทุกคน นี่นี่นี่ ค้าง อันนี้นะทุกคนก็จะมีชุดคอบบ้าเมื่อได้ห้าเหรียญ แล้วก็พอได้สองเหรียญก็จะเป็นโลโบตัวนี้ skin น้องโลโบนะคะทุกคน แล้วก็ พอได้สี่เหรียญก็จะเป็น skin ไอซ์วอลแบบนี้เลย กรุณาอย่าบีบแตรนะคะทุกคน ของรางวัลในนี้ก็จะมีเป็นตรามั้งนะคะทุกคน อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ตาทุกคนเป็น เออ เขาเรียกว่าอะไรทุกคน กาชาห้าเหรียญเป็นตัวที่เราให้สะสมถึงห้าเหรียญนะทุกคน แล้วก็ ไม้กระบองนะคะทุกคน แล้วก็ทัดตินตัวนี้ น่ารักค่ะ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะทุกคนเนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องกาตุกโตเกมเมอร์ด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
You make me feel so.